不认真，考个门他考个门考呢，啊哟。 อันตอนนี้คือนี้บรรยากาศตอนเช้านะคะจะเป็นแบบนี้ที่เมืองเคอร์สุดยอดหนาวมากตอนเช้าในกาเป็นข้ายามกลาหนหกโมงครึ่งใน,น,ในฮาดีมเมองเคอร์ฮังดีนาะนี่จะเพราะว่าที่นี่อากาศหนาวแบบสุดๆไปเลยนะคะจะเราจะเห็นจากน้ําในนาใช่ไหมคะจะมีควันขึ้นไปแบบนี้ค่ะที่ในกาเทียงอลไรยนไวเซนแอนแลนด์นี่เด็น น้ำอันคังอยู่ในหน้านั่นหหนะเนาะมันเต็มกวนลงลมคืนกว่าเส้นเลยครับ มส,สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาเที่ยวในเมืองเคอสิง์ทินแต่นในเวงยงเมืองเคอร์ดัีจยวในวีดีโอในเดือนพี่น้องเขาเขามาเลยได้วันเมืองเคอรนะคะก็ซ้อมกัน,นเปเพยนเห็นไหมต่อรนะอ,อดูนะคะว่าความแตกต่างระหว่างหมู่บ้านาใหญ่แต่ละหมู่บ้านจะเป็นอย่างไรตามไปดูกันค่ะ มากันทั้งครอบครัวเลยวันนี้นี่ก็จะเป็นในวันเมืองคืนเลค่ะนี่ก็จะเป็นในหมู่บ้านมงเคอนะคะในหมู่บ้านหมู่บ้านนี้จะเป็นทางผ่านของหลายๆเมืองไม่ว่าจะไปสีป้อจับแม่ลาเซียวนะคะตอนนี้คือทุกคนใช้เส้นทางนี้หมดเลยระหว่างที่มาทางน้ำรันคือใช้ได้แค่เส้นทางนี้เส้นทางเดียวค่ะ อันมาอันลูกกว่ากว่ามากๆลาเซียวสีปอจักแม่ว่าเจ๊ในเมื่อเดียวกว็เป็นใจเซ็นตังตีใน,ในในค่ะในในเต้นมีสาวออนแลวันนี้นะคะมีสาวพาเที่ยวมื่อคืนในเส้นค่ะสวัสดีค่ะจำเลี้ยงค่ะจำเลี้ยงเยงตียนเท่าไหร่ตีไรตีออนและนะ่น้าวันมื่อคืนไม่ออก hey, hey. อ เป็นคนเมืองเคยแม่สนใจกันสนใจกันเมืองเคยกันเนาะน่าหลัยเมืองเคยเจอค่ะยามอะไรยังมาอยู่ที่ไหนเนาะก็มีพี่น้องเมืองเคยเขาห้องอยู่ได้ก็ได้อยู่ไหวอ๋อไอเสียแซวแซวโอเควันนี้นะคะสามแรงนะคะจะพาเราเที่ยวในเมืองเคยนะคะเมื่อในสามแรงเดียนเท่าไหร่ในวันเมืองเคยนีะค่ะวันนี้พอก่อนตั้งซื้อได้ไหมวันหนึ่งขั้งแรกเลยที่โมมานะคะเพราะว่าเราไม่เคยเที่ยวเพราะฉะนั้น วันนี้ตามไปดูกันเลยค่ะว่าในหมู่บ้านเมืองเคอร์นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะมื่อไดกัดก้ดได้บ่อ๋อเจ้าฮัลโหลกันยังอ่ะกางขึ้นก็กัดตีตัดแห้งเลยเสีตั้งสองเก้ตั้งน้ำรันค่ะอ้อยน้ำแทงเนาะอ๋ะอน้องบอกว่าที่เมืองเคอร์นี่นะคะจะหนาวมากกว่าที่น้ำรันแล้วก็สองเก้อ๋อสามเลีงซ้ำเลี้งเป็นคนที่ไหน,นเป็นก้อนตี๋ไหล สองเก้ค่ะสองเก้สองเกต้องเปนก่อนสองเก้สองไกล์สิบสองลักไดค่ะสิบสองลักน้องเป็นคนสองเก้นะคะและมาแต่งหน้าให้สาวสาวเพราะฉะนั้นในวันนี้น้องสะพาเราเที่ยวค่ะเดี๋ยมท่ากัดที่ไรอันตังเอ่อกัดด้วยนวังจ้องอันตังนวังจ้องอันตังเนาะโอเคน้องบอกว่าสะพานเราเที่ยวในวัดก่อนเลยเนาะ ม่ตต้องในทางดีน่ะตั้งลอยเคือเหยียกกรจังจังต่ตเนี่ยอ๋อเขา้างจังต่อก้องมืหน่อยโตก้องมือไหนโตมั่งเคยอ๋อว้าวเจดีมั่งเคยนะคะสวยมากเราเคยมาครั้งหนึ่งแต่ว่าถ่ายไม่ละเอียดเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นคือมาแบบรีบรีบเร่งๆกันนะคะสวยมากนี่ก็จะเป็นจ้องมั่งเคยนหนคะนี่ก็จะเป็นวัดมัองเคยนะคะ ได้ยินเสียงนักเรียนด้วยแล้ย,ยินเสียงดูเขนเขาแว่นอนโอ,อ้มีนักจ้องต่อเขาหอ๋ออืเป็นห้องเรียในในหญงค่ะแน่แน่เขาดีเป็นอันลักสุดลักสุดใหมอ่ะอะอะงานนกักจ้องเจ้าเมั่คือฮังลินอะอแต่ย้ำมาแทงเฮ้ปอกโอเคไปดูได้กันค่ะที่นี่เขามีการเรียนการสอนหลักสุดใหม่นะคะเป็นภาษาไทายใหญ่ แล้วก็ภาษาอังกฤษาภาษาพม่าอะไรแบบนี้คะ่ะก็จะมีสาม,มเนนแล้วก็มีชาวบ้านมาเรียนด้วยนะคะมาถึงตนวัดสเปนแบบนี้อ้าวโอ้ดูเคล่นขนน้ำแก้วหน่อยภายในวัดนะคะกลางขวางม,มากค่ะทุกท่านตอนนี้คือเด็กๆนักเรียนนะคะกำลังจะพากันไหว้พระค่ะมาเรียกเรื่อวันเขาเจอันกันไหว้พระไหนคะ มีทั้งสมัเดิแล้วก็มีทั้งชาวบ้านมาเรียนด้วยเพราะว่าช่วงนี้โรงเรียน,นรัฐบาลไม่เปิดนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยหันมาเรียนหลักสูตรใหม่กันนะคะจะเป็นผู้ท้าสง่งไทยใหญ่นะคะได้ทำหลักสูตรใหม่อ,ออกมาแล้วก็ให้ แต่ม่เดมเนะก็ชาวบ้านได้เรียนด้วยกันค่ะกันเลยไหมเสติเงยต่ออที่ไหนมันเดียร์เฮดปไปกูปีออนอ๋้ายเรื่มสีป้าย่มสีกันเลยส,ลมสีมืงเคยไหนกึนนะะ้นอ่ะค่ะนั่นเนาะอ๋ะอน้องบอกว่าเวลาจัดงานเดือนสีเมืงเคยนะคะเขาบอกว่าคนเยเยอะมากไม่เคยมา แบบนี้เวลาลดไปทีก็สนจะเยอะแบบนี้เปนใจเซนตดั้งในกันแหยงนา้นอ๋อโอเคไปดูด้วยกันค่ะนี่ก็จะเป็นภายในเจดีนะคะมาดูแบบๆโหข้างในก็กว้างมากทุกท่านข้งในก็กว้างนะคะในก็จะเป็นหมวยต่อมั่งคืนนะคะกว้างเตะ ว้าวเขาเหลืด,ด้านในมาเป็นเหมือนตอมด,ดมัดม้านๆใช่เนะาะเขาจะเอาวิตีล็บเหรอ,อ๋ออโลโล์เลยเลยเลยสวยมากถ้าเป็นเดือนสีของที่นี่น่าจะสนุกน่าดูเลยเพราะเป็นป้ายเดือนสีที่นายเล็กเด็กย้อนนะะ่ะอย่างก็สังเกตในอันซื้อเสียงลังในเป็นปลาอย่างไปลาเพชรปลาเพชรมาเหลือด้าเนาะมาเ,เหลือด่างมีเยอะเยอะค่ะมาเหลือด่ามีเป็นปลายกว่านั่นเนาะ จริงวันนี้เราไม่มีเวลามากนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่วนในร,บรอบๆในหมู่บ้านในหมู่บ้านเมืงเคืนะคะทั้งหมดหลังคาเรือนมีอยู่ประมาณ300กว่าหลังคาเรือนเยอะมากเท่าที่เคยเห็นที่ในทาเนอเคิอน้นที่ในวันเมืงเคืนในเตมีอยู่มากสามปากป้ายในหวัว่าย่ำหันเคิลก้นน้ำจะในเห็พกักที่ในสั้นเป็นวนันเขาเรียกหมู่บ้านเท่ากับเมืองเมืองหนึ่งเลยนะคะ เด่ยอนว่าเลยกาดมเ,เ,ม,เมืองเคยนี่ค่ะเม่น่นใจวันกาดเตเตม่อว่าเป็นวันกาดเสร็จหลย้ลยเสร็จไยที่นี่จะเป็นตลาดเมืองเคยนะคะโอ้มีสุ้าพน,น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยมีคมนจะไห <laughs> น,นเห็นเนาะใส่ยัอมใส่ย้อไในจะไหนเลยเลือกฮักนาะอ๋เนื่อม่หนึ่งใจวันกาดวันนี้ไม่ใช่วันตลาดแต่ว่าเสียดายมากเมกื่อวานจะเป็นวันตลาดเพนนีมีทั้งเนาะ เดมีหั้งหน่ยเดมีอยู่ค่ะสองสามเสียวเราดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้างในตลาดห้าวันจะมีเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะคะในหาวันไหนเดมีหนึ่งวันกค่หันเออยบุฟหลอนก็ดีฮักนะอ๋อเนาะอ่ามีอยู่อีดอดอ๋ออมีบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าไม่มากวันนี้พักเขียวสั่งว่าจะได้เดมีนะอ๋อ <c oughs> ตลาดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนกาดกาเดเป็นเส้นไนกอยตลาดแต่ว่าเล็กๆไม่กว้างมากนะคะออมีร้านมือถือในก,กาดด้วยอ๋อเพราเป็นวันก,กาดเด่นเส้นอะไเต็มหมดเลยเนาะ,<ด>อ,ะ,อ,ะอืมถ้าเป็นวันตลาดนะคะแถนวน,น,ะะถนี้จะเต็มหมดเลยแต่ว่าเสียดายมากเรามาไม่เจอไม่ตรงกับวันตลาด เสียดายที่สุดเลยไม่งั้นเราคงได้เห็นกาดเมืองเคอนะคะในกาดจะเป็นกาดเมืงองเคอเสร็จแล้วสิลาวเลยมาหันวันกาดมกันทั้งต่างปะกันมาหันกาดใกลกับ้มเน,นี่ยนะวะยิ่งซ้อมใหญ่ๆนำๆน,ำนำ้ำตอันเท่าหลยในวันเมืงองเคอ จมเหมือนกันค่ะไรเหล่จ้องเราทันเงานเพิ่งเห็นนะจริงๆโมกันเนาะสนิทกันตั้งแต่นู้นหลายปีแล้วไม่เจอกันนานนะคะมาเจอครั้งนี้แบบว่าดีใจมากเนาะมึงก้าว่ันี้วเออืมเป็นมก็ฮอฟป้าก็ใหญ่เนาอแล้วค่ะโอเคขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะวันนี้ที่พาเราเที่ยวตลาดเมืองเคยนะคะ เท่ากันไหนป้อข้าเมื่อแหล่ซ้อนเก้ข้าเดเมื่อแหล่ในวันเลยนวันจดจดข้าโอเคข้าเมื่อปองข้าเมื่อพิมเนี่ยเนี่ยออกเนาะเซลอะโอเคน้องเงินซมสามเรื่องใหญ่ๆน้ำน้ำเดี๋ยวเราเข้ากันค่ะแล้วก็มาอยู่หน้าตลาดเมื่อเคืนนะคะแต่ว่าเราไม่เราไม่ได้เที่ยวในหมู่บ้านแบบ กว้างๆอะไรประมาณนี้เพราะว่าหมู่บ้านนี้กว้างเกินที่จะเดินเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเที่ยวเพียงเท่านี้ค่ะในวันวันใน้ก็จ้าจงเลยจอดจอดเยี่ยนเมืองที่วันในในมีเป็นสามปักไปค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็อ่อนเลยอ่อนวินาทาเขาแหลมวกกันไดค่ะ้มค่ะส้อมค่ะ้มค่ะเพราะเมื่อนำลันก็เมื่อเฮ่ดเขาค่ะในเมื่อเฮ็ดแขกเขาค่ะส้มค่ะ ว่าในวิดีโดอในก่ันนี่นะคงเขามาเหตุการณ์นเนย,ยกอะดมาแหลนที่เมืองเคเยค่ะเนาะแหลนได้วันเจรนายก็ะดมีน้องที่เมืองเคยก็รีทักหนักคับตอนรีเต้นในคลิปนี้นะคะเราก็พาทุกท่านมาทํางานด้วยแล้วก็มาเที่ยวด้วยดีมากๆเลยที่เมืองเคยนะคะไม่เหมือนที่อื่นแล้วหมู่บ้านเมืองเคยคือมี หลังคาเรือนมีอยู่ประมาณ300อกว่าหลังคาเรือนนะคะถือว่าเยอะมากๆเยอะสุดๆเลยก็ว่าได้เท่าที่เคยเที่ยวในหมู่บ้านไทยใหญ่มานะ,ะาานนนคะเพราะทานในในเมืองเอก็อะไรว่าเสื้อเนื่อเินก้นในไม่เป็นสมามฝาฝายว่าวันในค่ะามว่าตั้งเตียเทีงตันนั่นก่อนนอนอะไรว่าอันนี้เนี่ยเหมือนเปิ้ลห้ามนำกอ็อนเปห้องน้ำรันเมืองเชิน้ำลันมเมืองเคิญไนที่ได้ทานอนก่อนถึงยาวค่ะน้ำรันเมืองเเมืองเชิ ครานี้เราก็ถึงแล้วนะคะน้ำรันเมืองเคอร์ปกติแล้วเขาก็จะเรียกติดติดกันเลยนะคะตัวการชื่อติดน้ำรันเมืองเคอร์อะไรแบบนี้จริงๆไม่ได้อยู่ใกล้กันมากเท่าไหร่เมืองเคอร์จะอยู่ทางตะวันออกของน้ำรันค่ะแล้วลอยเคอร์คือสวยมากๆเขาบอกว่าบนภูเขานี้จะมีหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านแบ่งกันเป็นหมู่บ้านต่างๆอะไรแบบนี้มีเช้าเขาด้วยเสียดายมากว่าไม่ได้ไปบนภูเขานะคะ เซไลนนามเลยเมื่อเหล่ร้อยเครบว่าเหล่ร้อยเคิร์บในคาว่าหางดีหนามในคไปตัอกนะ่อนค่ะทุกนโอเคในคลิปนี้พาทุกท่านเที่ยวเที่ยงเท่านี้ค่ะในวิดีโอในกาะอินโดนีเซเขาเละบอกกันงหายค่ะข้างหลังลูก <c oughs> เอาลูกมาด้วย <c oughs> เพราะว่าลูกยังเติมนมแม่อยู่ค่ะยังกินนมแม่อยู่เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอาลูกมาด้วยส่วนแสงยุ่มคืออยู่กับป้าที่บ้านนะคะป้านี้คงคิดถึงน้องแยนะ่แล้ว เมื่อคืนโทรถามแบบมามีฮอกาติกาซ้อมอะไรแบบนี้เขาบอกว่า,า,าแสงยืมก็อยากไปด้วยฟังเสียงแล้วคิดถึงเลยตอนนี้ก็กลับแล้วค่ะเป็นเวลาบ่ายสามโมงนะคะถึงระหว่างทางใกล้ถึงน้ำลันแล้วเดี๋ยวเป็นเ้ายันสามโมงนเนี่ยค่ะวันนี้ิถึงน้ำแันนะลูกตีน้ำลันมาดีเมืองเคอร์ปว่ขอร้อยเท่า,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 าก่อนติเหมาะสมโมงใชคะ ตซ่โมงไปไปๆอินค่ะเนาะเพราะว่ารถเรามาเร็วไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาแบบช้าๆขับจากน้ำรันมาถึงเมืองคืนนะคะใช้เวลาประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว,กว่าๆค่ะงั้นในคลิปนี้เราก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะในวิดีโอในตอนตียันต์ก็กำลังกันค่ะบ๊ายบาย